สวัสดีครับชาวแฟนเพจท่านพรชัย SoccerBootsCrazy นะครับวันนี้พี่นิกก็จะมาทำคลิปในการช่วยทุกๆคนแก้ปัญหา ลิ้นรองเท้าเคลื่อนเวลาที่เราเตะฟุตบอลกันนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะฮะ อย่างการร้อยเชือกนะครับ ดูภาพตามพี่นิกเลยนะฮะ การร้อยเชือกเนี่ย ถ้าให้เราร้อยเป็นตามปกติที่เราถนัดได้เลยนะครับ แต่ว่าหลังจากที่เราร้อยมา จนถึงในส่วนของ รูลิ้นคือตรงนี้นะครับ ดูอย่างตรงนี้นะฮะ พอร้อยมา เข้าที่รูลิ้นแล้ว โดยปกติ พอร้อยเสร็จเราจะต้องมาเข้าทางด้านนี้ใช่ไหมครับ แต่ให้เรา พอร้อยมาเสร็จนะครับ ให้ กลับ มาอย่างนี้ แล้วก็ร้อยในรูถัดไปเลย ทั้งสองข้างนะครับ นี่คือหนึ่งข้างแล้วนะฮะดูอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านนี้ร้อยเข้ารูลิ้น ปั๊บ ร้อยเข้ารูลิ้นแล้วนะครับ ก็ กลับมาด้านนี้เหมือนเดิมในอีกรูหนึ่ง ปั๊บ นี่ครับ ก็จะกลายเป็นแบบนี้ ทุกคนคิดภาพออกใช่ไหมครับ เวลาเชือกมาจากทางนี้นะฮะ ร้อยเข้ารูเสร็จแล้วก็กลับมาด้านนี้ ส่วนทางนี้ร้อยเข้ารูเสร็จแล้วก็กลับด้านมาเข้าด้านนี้ แล้วก็ร้อยให้เสร็จ แค่นี้เวลาเรามัดเชือก เราก็จะหมดปัญหา ลิ้นเคลื่อนไปทางด้านข้างแล้วนะครับ นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆ ยังไงก็อยากจะให้น้องๆลองเอาไปใช้งานกันดู นะครับ แล้วยังไงใครมีข้อสงสัย หรือมีปัญหาใดๆอยากจะสอบถามก็พี่นิกยินดีมากเลยนะครับ ยังไงก็ติดต่อมาได้ทางข้อความนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับผม สวัสดีครับ